สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักนะ มาทำเขาเรียกอะไรค้างให้ถั่วฝักยาวนะ เขางามมากเลยตอนนี้ เราก็ต้องทำที่ให้เขาเดินนะ ต้องดูแลเขาเขาจะได้ให้ผลผลิตกับเราเยอะๆง่ายๆนะก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่หา เชือกหาไม้มาวางแค่นั้นเอง ไปไกลมากเลยตอนนี้ น่าจะใกล้ออกดอกแล้วเพื่อนๆ โอ้โหดูเขาไปไกลมากเลย เราก็ต้องช่วยพยุงเขาหน่อยให้เขาเดิน จริงต้องทำเขาตั้งแต่เนิ่นๆนะแต่นี้ก็มัน เวลามันจำกัดก็เลยเอาแบบนี้เนาะ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำให้เขา ให้เขาเลื้อยไปวกมาวนไปเนาะ ไหนอีกไหนอีก งามมากเลยเพื่อนๆใบนี้ใหญ่มากเลย เห็นไหมใบ นี่ล่างๆยิ่งใหญ่ เห็นไหมเพื่อนๆโอ้โหใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้จะเป็นพันธุ์ดูไบเปล่านะ ถ้าดูไบก็ <laughs> ดูไบไปฝักจะไม่ได้ รอเขาออกดอกนะตอนนี้ ใกล้ออกดอกแล้ว ใกล้แล้ว จะต้องดูแลเขาหน่อย เขาก็เหมือนคนนะเพื่อนๆดูแลเขาเขาก็ดูแลเรา เนี่ยเขาพยายามปรับตัวเองเห็นไหมสองยอดเพื่อจะให้ชูขึ้นไป ตั้งขึ้นไปได้เหมือนกับเขากำลังหาที่เดินนะ เราก็ทำให้เขาเดินไปก่อน พันไปเรื่อยๆให้เขาเดี๋ยวเขาก็เดินเขาเอง เหมือนว่าใกล้จะออกดอกแล้วเพื่อนๆ การดูแลก็ไม่มีอะไรนะ แดดมาแรงนะครับขอโทษทีมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ การดูแลก็ ปุ๋ยหมักพืชสดน้ำปลาหมักแค่นั้นเองแล้วก็หมั่นดูแลโคนเขาอย่าให้เขาแฉะมากรากเขาจะเน่า งามมากเลยใบใหญ่ใหญ่ เอาหัก เดี๋ยวขึ้นใหม่ไม่เป็นไร เขาโตไวมากเลยพวกนี้ โตทุกวัน ถ้าไม่ดูแลทุกวันนะไม่ทันเขาโตเอาโตเอา ก้านแต่ละก้านนี่ยืดไปคืบๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ทานข้าวกันหรือยังข้าวเช้าสำคัญมากๆนะเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านเนี่ยที่เข้ามารับชมนะครับ ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะไว้พบกันคลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ